สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดู หลวงปู่ฮกนะครับ กับวัวธนูรุ่นหนึ่งนะครับ สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดราชเรืองสุขอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี สำหรับหลวงปู่ฮกนี้นะครับ นอกจากจะสร้างเหรียญแล้วนะครับ ก็ ยังมีวัวธนูนะครับ ที่หลวงปู่ก็จัดสร้างขึ้นด้วย ครับอันนี้ก็จะเป็นวัวธนู รุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ครับนี่ก็แกะออกมาให้ชมกันแล้วนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นวัวธนูนะครับหลวงปู่ฮก นี่นะครับ ลักษณะก็ สวยงามดีนะครับ สำหรับใต้ฐานวัวธนูนี่นะครับเขา จะมีโค้ดฮอนกฮูกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูด้านล่างกันครับ ครับนี่ก็ จะเป็นบริเวณด้านล่างนะครับนี่ก็จะมี เหมือนเช่นเคยครับเหมือนกับเหรียญนะครับ ก็ด้านล่างก็จะต่อโค้ดกำกับหมายเลขนะครับ แล้วก็ จะมีโค้ดฮอนกฮูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งนึงนะครับ สำหรับบริเวณ ขาของวัวนี้ก็ จะมี ยันกำกับไว้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ วันนี้ผมก็เอามาให้ชมกันครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ